ไปดูคลิปอื่นนะ ผมจะมาเล่นของ
ก็ขอกล่าวสวัสดีกับ GGH TV กันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมจะมารีวิวเซิร์ฟนี้กันเลยนะเนี่ยเซิร์ฟเนี้ย
โอเคก็ขอ stop แป๊บนึงนะครับ
โอเค เพราะว่าเรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่า โอเค What the วิธีการสมัครก็ตามที่ผมสมัครนะ
อ้าว ชิบหายแล้ว
อย่างเงี้ย แล้วก็ เดี๋ยวผมจะ ไปขั้น เดี๋ยวผมจะเข้าไปในตัวเซิร์ฟก่อนเลยนะฮะ เดี๋ยวผมขอตัดแป๊บ เดี๋ยวมีคนเห็นละ
เหมือนว่า
โอเค ก็เรียบร้อยแล้วนะ โอเค ไปกันเลยดีกว่า น้องหมู แมวอะ รอนักบินอวกาศเท่กว่า พี่ดีมเข้ามาในเซิร์ฟอย่างนั้น หาดีม
ดูเหมือนว่า ต้องสมัครใหม่อีกแล้ว
ก็ไม่ต้องถาม นะว่าผมเล่น skin อะไรอยู่ ขาล่างเอง โอเค ฆาตกรสาวโฉด สุดโฉด โอเค พี่เข้ามาอย่างนั้น หาดีม ก็เดี๋ยว IP เซิร์ฟผมจะแปะ ไว้ด้านล่างนะฮะ เอาไม่ได้นะ เดี๋ยว IP เซิร์ฟจะแปะไว้ด้านล่างนะฮะ แล้วเราจะพูดซ้ำทำไมอ่ะ นี่อะไรเอ่ยอ่ะ อันนี้เป็นมินิเกมใช่ไหมผมว่านี่เป็นสกายวอลเลย
โอเคครับก็มาต่อกันเลยนะครับ ก็ ผมจะมาเล่นนี่นะครับ มันก็มีสกายวอลไอ้ไม่ใช่ดิ TNT Run นะครับ แต่ผมไม่เล่นมันเหล็ก แล้วก็ไอ้ Survival อะไรไม่รู้ มันก็
อ๋อรู้ไปว่ามันเจอกันไม่ได้นะ
เล่นได้แต่มันเล่นเผื่อไม่รู้ งั้นผมก็จะมานี่เลยครับ
โอ้
เล่นเดี๋ยวซ่อนหาครับ เข้าไปโอ้ยมันไม่เล่นเนี่ย
น่าเสียดายอ่ะ
ต้องไปต้องหาที่ใหม่แล้ว
เล่นแบบว่ามันหาไม่เจออ่ะ โอเค
ส่วนมากจะเกิดเป็น
ผมขอแนะนำว่าให้เล่น
พวกพืชผัก
แบบ
พวกพืชผักสด พืชผักสวนครัวนะครับแบบนี้ เดี๋ยวผมจะไปอยู่ในโรงงานนั่นก็แล้วกัน
คือผมขอแนะนำให้เล่นแบบซ่อนหานะฮะ
โอเคใกล้เริ่มแล้ว
เซิร์ฟนี้ก็เขาบอกว่ามีคนไทยด้วยนะ
หนึ่ง สองคน
ก็ดีอย่างหนึ่งคือสามารถคุยกัน แล้วคิดดูดิระหว่างที่คนซ่อนอ่ะอยู่ดีก็ไม่
เซิร์ฟนี้ น่าจะมีคนไทยมั้งไม่รู้กัน ผม
คือคนหาก็โปรบินได้แหละ
เห็นคนไทยแคสอะ
คิดดูดิ
เหยียบหญ้าจะ
เมื่อกี้ถ้าพูดจากขออภัย
ไม่ใช่เหยียบหญ้าเหยียบ ข้าว
เฮ้ยเต้าผิงเฮ็ด
เฮ้ย ติดตก
ต้นไหนดีต้นไหนดีต้นไหนดี
เอา 9วิ 9วิ9วิโอเคโอเค9 วิ9วิโอ้ยเหล็กนะครับ
ก็ ต้นไหนดีต้นไหนดีต้นไหนดี
ก็ ขออภัยในการเหล็ก คำ
ต้นไหนดีต้นไหนดี
นี้นะครับ โอเคเริ่มละผมเป็น โกเอาแตงโมมาฝาก อยากให้เธอได้กิน
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
แตงโมมีวิตามิน ไม่ต้องกินของแพง ผมฆ่าแล้วครับหนึ่งคน
โอเคโอเคโอเคตรงนี้ ขึ้นไม่ได้เฉยโอเคได้แล้ว
โอเคมันตรงแล้วนะครับเนียนแล้วเนียนแล้ว
เนีย
มา
อ้าวเพื่อนชิบหายผมต้องช่วยเพื่อนตีใช่ไหมเนี่ย
แหม ชิบหายแล้วมันมาแล้ว ยังไม่ทันขาดคำ
โอเคโอเค เอาเพื่อนตาย
เฮโยผู้ล่าอยู่ทางนี้
เพื่อน ตรง
เดี๋ยวเงียบกันดิ
คือตรง อ๋อตรงนี้ซ่อนไม่ได้นะช่างเถอะ
ก็อย่างที่เห็นนะ
ซ่อนต่อไปเพื่อนแล้ว
ก็ เราก็มีเนี่ย
เฮ้ย
ชุดโซ่
เกือบตายแล้วเมื่อกี้
แล้วก็ดาบเพชรโอเค
คือเกือบตายแล้วนะ
ไม่ได้คิด
TNT Run กับแบบเอาชีวิตรอดผมว่าไม่จำเป็นต้อง ไปเอาอย่างนั้นเลยนะ เพราะว่ามันแต่ไงอะมัน TNT Run
อันนี้ น่าจะเป็นอันจริงนะ
ถ้าเล่นแพ้คือ หลุดเลยบอกไว้เลย
ส่วนนั้นนู่นอันปลอม
แล้วก็เอาชีวิตรอดผมไม่รู้ทำเล่นยังไงนะ ผมรู้แหละว่าเล่นแบบเอาชีวิตรอดเล่นยังไงเพราะผมก็เล่นในคอมมาก่อน
เนี่ยเดี๋ยวผมมาตีความไม่รู้เลยถ้าผมตายอะ แค้นมาก
แต่คุณคิดดูสิ
อะไรอะ G
คือ
R
กว่า
E U T
คือผมเล่นนะ ผมรอเวลาตั้งนาน
อะไรกันเนี่ย
ชาตินี้ชาติไหนก็ยังไม่มีใครเริ่มเกม บอกเลย
โอ้ยง่วงนอนเลยเที่ยงคืนแล้วตอนนี้ผมอัดอะ
ผู้ห
แล้วเด็กก็เหลืออย่างที่เห็น 23มันก็น่าจะแหลกหน่อยแหละ
า6 คนผู้ซ่อน9คนแล้ว ดีใจสบายใจมาก
มันไม่คิดจะมาหาในพวกนี้มั้งเหรอวะ มันขี้เกียจตีทีละ บล็อกทีละบล็อกมั้ง
น่าจะมันนั่นแหละ
เงยหน้ามองฟ้า
อ้าวเพื่อนเดี๋ยวไปดิ
โดนตบตายนั่นไงมาแล้ว
เหลือแค่ 2 นาทีนะ
มาแล้วแล้วก็พ้นไปแล้วครับโอ้โห
เฮ้อ
มันไปเลยอะไรอะ
ก็เซิร์ฟนี้ก็มีแค่มินิเกมแค่3เกมคือเอาชีวิตรอด
โอเคครับบล็อกก็เหลืออยู่แค่ 13แล้วก็
TNT Run แล้วก็ซ่อนหาหมาสนุก
คนหา 4 คนแล้วก็เวลาเหลือ
เติมทำไมนะฮะ
2 นาที55 วินาที ก็ ผมอาจจะตายมั้งไม่รู้ ก็ไม่เนียน เดี๋ยวอย่ามา อย่ามานะอย่ามานะเดี๋ยวต่อยตูด ตอนนี้ผมก็
เอา
หมุนหาผู้ล่า
เนียนๆดิ
เดี๋ยวตายไม่รู้ตัวโอเคบล็อกก็ยังเนียนอยู่
โอเคเนี่ย เห็นแล้วมั้ง
มันก็สร้างมาดีนะมันมองยากโคตรเลย ใครเป็นคนหานี่ซวย
ถ้าเมื่อกี้ผมตีคือเขาจะสงสัยไหมเนี่ย
อ๋อโดนตีแล้วโดนตีแล้ว โดน นานตีแล้วโอ้ผู้ล่าชนะไป
เกือบแล้วสิ โอ้โหผู้ซ่อน8คนผู้หา7อนาถใจแท้
เห็นไหมมันผ่านผมไปแบบ ไม่สงสัยอะไรเลย เพราะผมไม่กล้าตีเขา ไม่ใช่ไม่กล้าตีหรอก กลัวตาย โอ้เขาเริ่มหาตามแถวนี้เลยนะ น่า นานเขาเริ่มขยับแล้ว
เหลือแค่1 นาทีเองอะ
แล้วเดี๋ยวเขาก็ล่า เห็นไหม
อะไร
เห็นอย่างที่ผมเห็นไหม
อะไร
เขาหายไปต่อหน้าต่อตาเลย
ใช้โกงบอ
อ้าวเนี่ยกลับมาแล้วโอ้ตกใจหมด <laughs> โดนตีแล้ว เอาหา นั่นหาเจอแล้วชิบหาย <laughs> ผมจะไม่วิ่งไปช่วยก็แล้วกันเอาหาย ตายหรือออก โอ้มันแหลกวะเนี่ยผมแหลกเองวะเนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจทำไมบล็อกมันไปล่าคนล่าไม่เข้าใจ มันมาแล้วคนล่า มันก็มาหาที่เดิมแล้วบล็อกก็ไปแล้ว
เอาไปไหนอะ อุ้ย มาเร็ว มานี่เดี๋ยวตายหรอก
บล็อกตีมัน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 
อ๋อ29วิแล้วไม่ต้องห่วงหรอก ออกไปข้างนอกได้ ล่ะ อือหือ อย่าออกไปข้างนอกดิ8 7 6 5 4 3 <laughs> หาไม่เจอสิ เฮ้ย ก็เดี๋ยวผมจะเล่นให้หมด ผมจะเล่นไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะ
วิ่งครับวิ่งครับงานนี้วิ่งครับโดนเจอแล้วก็วิ่งครับ
ผมไม่เล่นหรอกไอ้
พอเลยครับวิ่งครับวิ่ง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 
เนี้ยเอาชิล่ากับทีพีรัน
ฮูจุปอ
มันแหลก
อ๋ออะ
และแถมทำให้หลุดด้วย
ชนะหรือหลุด
ผมจะขอไม่เล่นก็แล้วกันนะฮะ
อะไรเนี่ยโอ้
โอเคมาเล่นอีกตาดีกว่าหนุกดีหนุกดี
ไม่รู้มันแล้วไปเล่น TNT รันดีกว่าเล่นง่ายดี
อ่ะ มันหลุดได้ดีนะเล่นทีละน่ะพอแพ้อะ
เราไม่หลุดอะ
อ๋อใช่
ลาลาลาอ้าวไม่ใช่อันนี้ปิดไม่รู้อะไร อันนั้นน่ามันมีเกาะลอยฟ้ามั้งไอ้นั่นน่ะไอ้เกาะลอยฟ้า
รู้สึกว่าทำไมเสียง มันเงียบเงียบโอ้โหขาดอีก 14 คน
โอเคสวัสดีหมู มา
ตอนนี้มีแค่พวกเรา 2 คน
ค้างค้างค้างโอเค
โอ้ตายแล้ว
ผมก็จะไม่วิ่งตกไปเรื่อยๆหรอกนะ
เพื่อไม่ทำให้เป็นการเสียเวลาผมจะขอ
ลาลา ลาลา
ตัดต่อก่อนเลยกันก็แล้วกันนะฮะ ก็ตอนนี้ก็เหลือแค่คนเดียวละแป๊บเดียวก็มา
ถ้าตกลงไปอีกชั้นหนึ่งมันจะ game over ไหม ลองดูไหม
จริงๆไม่จำเป็นต้องตัดต่อก็ได้เลยซึ่งตัดเพื่อให้
ลองดูไหม ลองดูไหม
ท่านผู้ชมทุกท่านได้
เหลือ 9
ดูอย่างสนุกสนานอย่างนั้นแหละ
player อะมาลอง
โอเค
เอะตายแล้วก็เกิดใหม่ข้างบน
อย่าถามผมผู้หญิงผู้ชายผู้ชายนะ
โอเค ก็รู้วิธีเกณฑ์แจงแล้ว
ฮะ
ผมเพิ่งรู้นะ
อะ อะ
คนอื่นรู้นานแล้วก็
ผู้หาเย
ดูขำๆไป
สเอ้ย
นั่นน่ะมัน speed แรงกว่าเราอีกก็มือ
ไม่นะ พูดคำหยาบบอกเนี่ย
โอ้ยบ่ เขาจะประจอ
พูดทีนะฮะ
นินจานารุโตะ ไม่ใช่แล้ว
ไอผมเคยแบบ YouTube ต่อแล้วไง มันมี
วิ่งเล่นวิ่งเล่น
ตอนแรก คือไม่รู้ว่า
วิ่งเล่นไรเดอร์คิกวิ่ง
คำหยาบติดลิขสิทธิ์ด้วย เห็นนะแค่กี่คนเขาพูดกันอย่างนั้นอะเอ้ามาเรื่องอะ
โอ้ เหลือ 8 player ครับ
ได้แล้วเหรอ
<laughs> นี่บอกนั่นมันเล่นอะ <laughs> เล่นอะไรกันอะ โอ้
อ้าวสวัสดี
เหลือ6 player ครับ อ่ะ
อ๋อ
อยากออกกล้องอีกโอ้
โอ้สวัสดีไปไหนเธอ
เออโอ้ยแหลก
เห็นบอกว่า คนที่ซ่อนยังไม่เนียนอ่ะ
เย่ เย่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 
มันเล่นอะไรอย่างนั้น
เออ ยังไม่ได้เริ่มเกมทีนะ
อะไรเหรอ
เฮ้ยไม่ดีมั้งไม่ดีมั้ง ไม่ได้เริ่มเกมที่มาอยู่นี่แล้วอะ
โอ้ ไม่ค่อยถนัดด้วยสิ เหนื่อยแล้วเนี่ย
โอ้แหลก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 คนมันเยอะนะ
ช่างเถอะ
และอีก4 player ครับพี่น้อง
แถวนี้ไม่มีมั้ง
ค่อยๆก่อน
ไม่มีมั้ง
ก็
ไม่
4 player งั้นดู skin ผมก็แล้วกัน
มันจะมีหรือไม่มีก็ไม่รู้แหละโอเค
skin ผมก็เป็นแค่ ไอ้บ้าคนหนึ่งนะ
แล้วไอ้พวกเพื่อนๆอ่ะ
นี่ สวัสดีครับพบกับผม
แล้ว คนอื่นอ่ะ
ไอ้บ้าคนหนึ่งนะครับ <laughs> ไม่ใช่นะไอ้บ้าเลยโอ้ย
อ๋อ เฮ้ยเขาเริ่มเกมกันแล้วนะ
เอาลืม player แล้วผมชิบหายแล้วทำไม่แน่ ผมเป็นคนชอบจิ้มช้า
ไปตีกันเถอะนั่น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 นะ
แค่หน้าอ่ะ
เอาสิกี่ล้านกี่ร้อย
ลืมละ
มันก็ต้องมีบล็อกฟาง
วิ่งทำไมกันนักหนาโอ้
โอเคไม่ใช่
VADIM ชื่ออะไรไม่รู้ แต่ละคนดู skin มาเต็มชุดกันทุกคนเลย
ไม่ใช่ ไม่มี
นายสองคนไปทำอะไรกันนะเมื่อกี้
โอเค
<laughs> เล่นอะไรกันไม่รู้นั่งยองๆแล้วก็ตี
อันนี้ฟักทอง แถวนี้คงไม่มีหรอกมั้ง
โอ้ยแหลกจุงเบย
เอ๊ะ บล็อกใช่ปะ
โอ้โอ้ค้าง โดด
นั่นไง
โดด โดด
อุ
สกินนี้ผ้มอาจจะใช้ใยอะ
ยตายแล้วตายแล้ว
เริ่มเกมแล้ววิ่งวิ่งวิ่ง
อันนี
อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่งตัดหน้าคนไออย่าวิ่งไปตามหลังคนอื่นนะครับเพราะมันจะตายแบบเร็วโคตร
้ จะหนีไปไหน ไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยเจ้าเจ้าอันนี้
เอาไปไหนแล้ววะ เฮ้ย เอา5 คนแล้วเหรอ
ผมก็จะวิ่งวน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 ชิบหายฮะ
หนา 5คนแล้วเหรอ เขาเพิ่งรู้เนี่ย ทำไม
แลกก็ดีอะอะไรไม่รู้เนี่ย
เมื่อกี้มันยังแล้วอ่ะ
อ๋อ แล้วก็วิ่ง
ตรงนี้ครับไม่ใช่
โอเคครับผมก็อยู่บล็อกสุดท้ายแล้วอย่างที่เห็น
สวัสดีเพื่อนว่าไง
ก็ อยู่ชั้นสุดท้ายดิบล็อกสุดท้ายอะไร
มันอยู่แถวข้างบนหรือเปล่า
ก็ผมจะพยายาม ล่อลวงคนอื่นให้ตกนะ ผมจะพยายามไม่ตกเองแล้วก็ตกไปแล้ว โอ้โหอะไรเนี่ยโอ้
แถวนี้ส
พูดเองตายิเองซะงั้น
ถ้ามีคนเป็นโพรงแน่นอนอ่ะ
เอาไงแล้วเนี่ย TNT รันเหรอไหมแต่มันเหล็กอะโอ้ โอมเล่นอะไรอยู่วะ
ซ่อนหา
เล่นสถานนะ
อือฮะ
สวัสดีพี่หมู
ตอนนี้ต้องมีแน่นอน
ตีหน้าแม่ง อ้าว โหขอตัดคลิปแป๊บนึงนะครับ
ตายแล้วอยู่ไหนเนี่ยหนาเนี่ย มันเนียนกันจังเลย พี่ดินจริงหรือเปล่าที่สามารถอัดได้ตั้ง30 นาทีอะ
จริงจริงจริง
โอเค
60ก็ยังได้ถ้าไม่เชือนถ้าโทรศัพท์ ไอ้ไวนะ
ตรงนี้ที่เกิด
ถ้าเน็ตแรงอ่ะโอ้
เมื่อกี้คือไม่โดนตีนะ เดี๋ยว เมื่อกี้ฉันเหมือนเห็นอะไรสักอย่างตาฝาดเองอะมั้ง ตรงนี้ดีกว่า โอ้ยไม่ใช่
โอเคครับกลับ
อ๋อ เราก็ซ่อน
มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับก็เมื่อกี้
เราก็ซ่อนเพียงแค่นี้เองอะ
คือว่าอยู่ๆมันก็หลุดไป
อันนี้ก็ไม่ใช่
ตีหน้าหมูปุ๊บหลุดปั๊บเลย สงสัยไม่อยากให้ตีมันหน้าตี นี่ก็แล้วกัน
กลาง กลางโนไม่ม
เล่นอะไรไม่รู้ยังอีก8 player นั่นเหรอ
ี อันนี้ไม่ใช่
นี่มันที่ไหนเนี่ยไม่ชอบที่ที่มีน้ำมันเล่นยาก
อ๋อ
ผมก็จะพยายามหาที่ดีๆซ่อน
เมื่อกี้เพื่อนตายใช่ปะเอ้า
นี่แหละ
จบเกมแล้วเหรอ
บนนู้นน่าจะดีแต่ขึ้นไม่รอดโอเค
ก็
ตรงไหนวะเนี่ยตรงนี้มันแคบวิ่งนะ
คือผมจะไม่เล่น TNT นะฮะทุกคนจะรู้แล้วว่า TNT จะเป็นยังไงเล่นอีกรอบดีไหม
กล้องเหรออยากออกกล้องเหรอ คลิปอยู่นาน
ก็อ่านได้ตั้งแต่4 นาทีใครจะบอกจะไม่เล่นอีกรอบ ไปกันเลยดีกว่า
ตอนนี้ก็ 4 นาทีแล้วนะครับ
ชัด เอาสัก 5รอบดีกว่า อันนี้รอบที่
อะ โอ้โหกลายเป็นผู้หาซะงั้นเลย
3 แล้ว อันนี้
งานเข้า
ก็มันก็แบบเดิมไม่ใช่เหรอ
ผมไม่เล่นผมเล่นเป็นผู้หาไม่เก่งนะ จะบอกให้
อันนี้เหลือแค่9คน
โอ้โหยังไม่ได้อีกอันเนี้ยโอ้
จะเริ่มภาพสวยแบบเล่นๆกัน ตรงนี้ก็เป็น
ย่า
ที่ที่ว่าพวกที่ว่าหาเนี่ยเจอตรงเนี้ย แค่เป็นแค่3คนเท่านั้น แล้วก็คือคนที่ซ่อนอย่างพวกเราก็ต้องไปซ่อนแถวเนี้ย เช่นเนี่ย ที่อยู่ของ
โอ้ยติดอีกโอ้ไม่หรอกแมน
ฟาร์มกับแตงโมแต่เนียนมาก มีที่แบบว่าเตาผิงอยู่ด้วยนะ
ติดอย่างหมาเลย โอ้ยจุบอ่ะ นี่ผมก็เป็นคนกากๆคนหนึ่งนะ
เอาดิ ตรง ถ้าใครไม่เป็นเตาผิงแล้วก็ไปอยู่ตรงนั้นอะ ก็จะเป็นคนที่ว่าเลิกงานอย่างดีมากๆ เพราะว่ามันซ่อนเนียนอะ มันตรงแถวนั้นมีแต่เตาผิง
สวัสดีครับโอ้ยโอ้ย
ฝั่งไหนนะฝั่งนู้นฝั่งนี้ <laughs> เดี๋ยวแล้ว
โอ้ยแตงโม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  โอ้ยแตงโมตีตาย เนี่ยก็อย่างนี้กันเหล็กอะเข้าใจไหม
เหลือแค่ 2 คนเอา3 คนออกคนหนึ่ง
โอ้ย
เฮ้ย
หายเหล็กเมื่อไหร่เนี่ย หายเหล็กเมื่อไหร่จะฆ่าเมื่อนั้นเลย
เอาขึ้นไม่ได้เฉยเลย โอ้ย โอ้ยเป็นฟาร์ม
โอ้ยมันตีกันเก่งใช่ไหมเนี่ย
ไอ้นั้นโอเค
ตายไปอีกแล้วครับกับผม เป็นคนกากๆคนหนึ่งครับ
มันมีแหละ ไอ้แถวนี้แหละผมจำได้นะผมไม่ได้โกหกด้วย แต่ว่ามันคนละแบบกันอะ
มันซ่อบล็อกหรือว่ามันไล่ตีกันเนี่ยโอ้
เอาดิ นั่นไง ว่าไอ้ผู้ซ่อน
มันไม่ใช่ซ่อนแอบแล้วนะเนี่ยมันไล่ตีกันชัดๆเลย
ชิหายไม่ใช่ตรงนี้นะ
แบ่งฝั่งไล่ตีกันชัดๆเลย ตีผมตบตาตบตาจะตายแล้วเนี่ยโอ้ ดาบเพชรชุดโซ่ใช่ไหม จะไปตรงไหนเนี่ยไอ้พวกบล็อกนี่มันเนียนเป็นบ้า
เราจะไปซ่อนไกลๆด้วยกันนะ จะไม่เนียนก็ซ่อนได้ไกลๆแถวเนี้ย พวกหาเนื้อหาไม่เจอแน่นอน แน่เหรอมันจะแน่หรือเปล่า
ใครรู้วิธีทำไอ้เล่นเซิร์ฟนี้แล้วก็ให้เจอกันได้บอกผมหน่อยนะ
ผมก็ไม่รู้นะ
ผมอยากเล่นกับเพื่อน
ไม่อยากไปไหนไกลอ่ะก็อยาก
โอ้ย
ต้นไม้สักกัน
ไอ้โอ้ย ทำไมมันหายากหาเย็นเฮ้ยบล็อกโอ้ยบล็อกโอ้ยโอ้ยโอ้เหล็ก
บ้านแถวๆนี้นี่หาคือ หายากมากต้องรีบเดินหนีแล้วอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะนั่น นายตีเรานายตีเราจะบูจะ อ้าวโทษทีครับเผลอกดออกโอเคเราก็จะเข้ากันสดๆเลย
ต้องรีบไปแล้ว ไม่งั้นก็โดนตีตายอ่ะง่ายๆเฮ้ย
โอเคเริ่มอินและสต็อปแป๊บนึง
ตรงนี้เข้าไปไม่ได้อีก อะไรมันจะยาก ลำบากยากเย็นอย่างนั้น คือจะไม่มีทางเข้าไปเลยเหรอแน่เนี่ย ใจร้ายทารุณกรรมมาก ฮ่า แถวนี้บ้ามาก ไม่ไปแล้วไม่งั้นเดี๋ยวก็ตาย
โอเคครับกลับมากับผมอีกแล้วนะครับ ก็
ฮ่า
ผมไปกดออฟอะ
อย่างนี้แล้วกันนะ
มันเป็นอะไรที่
อย่างนี้แล้วกันนะ
อุบาทมาก
เนียนๆนิดนึง
เอ้ย อะไรเนี่ย หัวใครมาบัง
ทางตายมีเป็นร้อยมีเป็นสิบ โอ้โหบางทีอาจจะเป็น โชคก็เป็นได้นะถ้าเขาจะไม่มาหา
ง่วงนอนมากตอนนี้ เสียงพัดลมมันดังไปไหม
ไม่นะ
โอ้ข้าวคุมหัวหน่อยก็แล้วกัน
เฮ้ยเขามาดูข้างบนละฮะตายเหรอ
เดี๋ยวมันจะเป็นเสียงวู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 
What the
ผมจะไม่เข้าหูเข้าตา
heck เขาตายเหรอ
โอเคครับก็ถ้าผมเป็นเตาผิงผมจะไม่เข้าตามสถานีก็แล้วกัน
โอ้ยอย่าออกไปเพื่อน อย่าออกไปอย่าออกไป
<laughs> เนียนดีเตาผิงเยอะเป็นร้อยเลย
อย่าไปออกไป ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เดี๋ยวผมจะไม่สงสัยมั้ง หรือสงสัยว่า
จะเป็นร้อยลาวนะ
ยาฮู ตรงนี้ก็มีพวกผลิตภัณฑ์อาหารเยอะแยะไปหมด ใครได้เป็นบล็อกไอ้โต๊ะคราฟนี่จะดีมากเลยนะครับ มัน มีโอกาสกลายเป็นบล็อ้กโต๊ะคราฟไหม
โอ ไม่รู้ แต่ตอนนี้คือสุ่มเสี่ยงมาก
แตงโมนะครับ
ถ้าออกไปคือจบเลยนะ ถ้าออกไปฝั่งนี้ ไอ้ตัวนี้ก็เห็น ถ้าฝั่งนู้นเดี๋ยวตัวก็เห็นอีก มันยังไงกันแน่เนี่ย
รวมร่าง เอายังมาเบียดเราอีก โอ้ ใครมาเบียดเนี่ย
โอ้ย มันจะมาแล้วอ่ะ อีกแค่1 นาทีจะตาย เอา ยังอยู่อีก ไม่มีอะไรสินะ โอเค ซ่อนเนียนอยู่ คือถ้าเป็นผู้หาผมจะแพ้ทุกตาเป็นผู้ซ่อนนี่ไม่แน่นะ
มันไม่เนียนตาเลยอ่ะ
ยังไงอะ
ใครเดินมาก็เห็นนะเนี่ยบอกให้รู้เลย ผมจะมีโอกาสได้โดดมุดเข้าไปนี้มั้ง
มัน 10 คนสุดท้ายเหรอ อย่า ขออย่าให้เจอนะ จะเจอไหมเนี่ย นี่น่ากลัวมาก ชื่อนั่นคือบูล่านะ
ก็ดูเหมือนมันจะเชื่อมกันแล้วนะครับ
แต่แบบว่า
น่ะ เมื่อกี้อาจจะไม่เนียนตา
ยังไงเดีย คือทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยนั่นบูล่า
โอ้มา
รู้ไหมนั่นคือผู้ล่า จะได้เตือน สัญญาณเตือนภัยเอาไว้ว่าผู้ล่ามาแล้วไง
มันก็ดีอย่างนึงนะเราได้รู้ด้วยผู้ล่ามาเปล่า
ฮ่า
หรือยัง
2 3 31 30 29 28 27 26 25
ไม่ช่วยพวกนายไม่การ
23 22 ขึ้นมาไหมอ่ะ
ไม่ช่วยตีข้างหน้า
9 8 7 6 5 4 3 2 11 7 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ไป
มันก็โง่นะ ไม่รู้อีกใครตีมา
สบายใจ
อ๋อ
อ้าว3 รอบแล้วเหรอ โอเคเล่นอีกก็ไม่เสียหาย เอ้ยผมลืมบอกไป มันไม่มันไอเซิร์ฟนี่มันคือเขาไม่ได้มีแต่มินิเกมนะครับ
เสียวจังมันอยู่กันหลายตัว
เขามีอาหารใช่ปะ
ไม่ใช่ตัวสิต้องคนโอ้ไม่มีมารยาท
เขามีอาหารให้ซื้อด้วยใช่ปะหรือว่าใช่ปะเนี่ย ใช่เหรอ
ผมจะไม่ตีคนฉลาดแบบนี้เลยนะไอ้ผมจะไม่ตีคนฉลาดนะเดี๋ยวมันตีผม
ไอ ตรงนี้อะไรนะ
เมื่อกี้ใครอะมันตีผมไม่ถูกหรอ หรือว่ามันไม่เล็งตีผมเล้ย
ตรงนี อ๋อ แบบ
มันเดินผ่านไปเฉยๆ
อ๋อ
ได้ไงผมบั๊กหรือเปล่าแต่ผมตีมันเปียกๆนะ
เอา อ๋อ What the heck
เป็นคนที่แบบว่า
อ่ะไม่อะไรโอเค ตรงนี้เป็นที่จุดแรกของใช่ปะ
ไม่รู้จะว่าผมแล้ว ช่างเขาแล้วกัน ขนาดผมเองยังหาไม่ค่อยเจอเลย
สักกระเจออะไรไม่รู้ อ๋อ
อย่างมันมิดกับตา ผมจะทำให้แตงโมตัวข้างหน้าผมเนี่ยเป็นตัวล่อแทน
โอ้ย เดี๋ยวเพิ่งนะ ไม่ตั้งแต่ NPC เหมือนกับในคอมก็ได้พอดีว่า เคยเล่นในคอมนี่มันหนักไงเลย ต้องตี NPC ดูว่ามันเป็นที่แลกของหรือเปล่า
โอ้ยเผ็ดมือจัง
ถ้าเราไปฝั่งนึงก็เลยก็อีกฝั่งนึง ก็น่าจะเป็นอะไรนะอีกฝั่งนึงก็น่าจะเป็น
มาแล้วมาแล้ว แล้วก็ผ่านไปอย่าง
ไม่ต้องมุมพันไปกันเลยเหรอ
โอ้
ฝั่งนึงนี่เป็นโลกนอกภายกว้างนะฮะ มันคือยังไงวะช่างเถอะ
คนนี้ใช่ไหมเมื่อกี้ที่บอก
ไม่รู้สิ
แค่มุม
พังชิบหาย ก็ตอนนี้ก็อยู่เท่านี้แหละมีมินิเกมโซน
อ้าวมันก็อยู่ประมาณ 22 นาทีนะบางทีผมอาจจะจบ
อะไรไม่รู้ด็อกเตอร์มงมังแล้วก็
โอ้
ไอ้ด็อกเตอร์มงมังคืออะไรวะ
ยังดี ยังได้อีกตามนึง
แล้วก็อันนี
5 นาทีนะตาม
้ ป่าล้างเหรอ ป่าลงดิบผม เหมือนมาก
นะ
จ้า
ก็เหลืออยู่6บล็อกนะ
ก็คือต้องขออภัย ที่บอกเอาไว้ว่าจะเล่นทั้งหมด3ครั้งนะครับ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนเพราะว่า ไม่มีเวลาอะไรมากหรอก แค่นี้นะบ๊ายบายมากับคำมาติดด้วยฮะ
เฮ้ยยูเราอยู่นี้
บ๊ายบายนะ เราจะทิ้งลิงก์ไอพีเซิร์ฟไว้ข้างล่างบ๊ายบาย
แล้วมัน แล้วเออ อ้าว